ลองมาฟังอีกระบบหนึ่ง แม่ไม่มีทุน แม่มีเงิน300บาทฟังดีๆนะคะแม่มีเงิน300บาทมาจากคนไม่มีทุนเอาเงินมาวาง300แล้วก็มาขายโดยที่ไม่ต้องมีของเลยนะคะแม่ช่วยส่งปุ๊บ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 อยู่มาวันหนึ่งอ่ะยกตัวอย่างเลยก็ได้ พี่นาโคราชเพื่อให้คุณได้เห็นภาพชัดๆพี่นาโคราชมาจากคนไม่มีทุนมาลองทำแรกๆก็ไม่เชื่อใจเฮ้ยกินแคปซูลแล้วทำไมยังอ้วนอยู่วะทำไมไม่ลดน้ำหนักวะ จนหาสูตรจนเจอว่าอ๋อต้องกินน้ำขนาดนี้ต้องแบบนี้แบบนี้แบบนี้จนกลายเป็นตอนนี้พี่นาไม่มีเซลลูไลท์กลายเป็นพี่นาใส่ชุดว่ายน้ำได้กลายเป็นพี่นามาถ่ายรูปแบบเซ็กซี่ได้พี่นาเกิดความประทับใจในสินค้าแคปซูลของนพเก้าและชานพเก้าทำให้พี่นาออกมาทำอย่างสุดพลังทั้งที่พี่นา ทุกคนมีงานประจำ นะคะทำงานในคอมพิวเตอร์ทำงานประจำ ทีนี้ พอพี่นาออกมาทำกลายเป็นพี่นามีลูกทีม คุณฟังตรงนี้ สมมุติวันหนึ่งลูกทีมพี่นาเก่งมากๆแล้วสามารถเปิด CEO ได้ ฟังนะคะ ซึ่งพี่นาสมมุติยังเป็น dealer อยู่พี่นาเป็น dealer อยู่นะคะตอนนี้ ถ้าสมมุติว่า ลูกพี่นาเก่งมากจากการที่โอ้ยคุยกันแล้วปรากฏว่าเขามีพลังมีทีมมีคนช่วยขายมีอะไรต่อมีอะไรหลายๆอย่างขออนุญาตกินชานะคะอันนี้สูตรดั้งเดิมนะคะทุกคนแป๊บหนึ่งนะคอแห้ง สูตรดั้งเดิมจะออกเปรี้ยวนิดนึง สูตรใหม่จะแทบไม่มีเปรี้ยวมีหน่อยเดียวนะคะอ่ะต่อ กินเราต้องเลอถ้าไม่เลอไม่ใช่ชานพเก้า ทุกคน ถ้าเกิดว่าพี่นามีลูกแล้วลูกเก่ง นะคะแล้ว ลูกอะค่ะทุกคน สามารถขึ้น CEO ได้แน่นอนที่สุดค่ะลูกจะไม่สามารถอยู่บนพี่นาได้ ถึงแม้ว่าตำแหน่งลูกจะใหญ่กว่าลูกอะได้ตำแหน่ง แต่พี่นายังคงเป็น dealer ล่ะ ทุกคนฟังให้ดี แน่นอนที่สุดค่ะ พี่นา สามารถซื้อสินค้า จะ rate ไหนก็ได้ rate 20 rate 50 rate 100 rate 300 rate 500 rate ไหนก็ได้ แต่ได้ในราคาเดียวกันกับลูกซึ่งเป็น CEO ค่ะกรี๊ดไหมคะทุกคน กรี๊ดไหมคะ ถึงแม้พี่นาจะเป็น dealer แต่ลูกพี่นาดันมีทุนมีพลังมีทีมมี connection มีดี ต้องเรียกว่ามีดีแล้วลูกอยากเป็น CEO พี่นาสนับสนุนเลยเป็นเลยลูกเป็นเลยลูกมีครบแม่ช่วยไม่ต้องห่วง มีแม่สักอย่างพี่นาก็ให้กำลังใจลูก เขาช่วยกันกลายเป็นลูกไปเปิด CEO พี่นาต้องเอาโอกาสตรงนี้ค่ะ ในการพิจารณาตัวเองว่าเฮ้ย ฉันจะเปิด rate ไหนดีวะเพราะฉันเปิด rate ไหนฉันก็ได้ ราคา CEO เหมือนลูกฉัน ทุกคนมันไม่มีที่ไหนหรอกมันมีที่นี่นะคะ แม่ยังคงเป็น dealer แต่แม่สามารถซื้อในเวลานั้น กี่เท่าไหร่ก็ได้แต่สามารถได้ในราคาเดียวกันกับลูกเลยค่ะ ก็คือราคาต่ำสุดของบริษัท ซึ่งเป็นราคาของ CEO ยังไม่เจ๋งอีกเหรอคะทุกคน